หรอ ไปเนี่ยมันเข้าไปสวนหนูแล้วเนี่ยด้วยนะ หรอ
พาคณะครูแพทย์มาคงจัดงานแต่งงานแคมปิ้งได้เลย
อู้เดี๋ยวเดี๋ยวขอกินเบอร์ หนูขอกินเค้กสักก้อนนะหนูอยากกินเค้ก
น้ำตาลต่ำใช่ไหมมาไกล
น้ำตาลตก
มาไกลเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าว่าจะกินก๋วยเตี๋ยว
บอบอขออยากกินของหวาน
เผื่อมันจะได้ไหม
ของอันนั้นคือของคาว ไม่เกี่ยวกัน
เดียวกันนะครับแคมปิ้ง
เหมือนเขาจะทำที่พักด้วยไหมคะ
ใช่เป็นแคมปิ้งเหมือนที่เป็น
อ๋อเป็นแคมปิ้งเหรอ อ๋อ นั่นไง
เป็นแคมป์เป็นอันนี้ครับ
เป็นที่พักแคมปิ้งอย่างนั้นเออระโหฐานแคมปิ้ง
ใช่ แต่อันนี้มันแคมปิ้ง
อุ้ยเราใส่อันนี้ก็ได้โอ้โอดีโอดี
ก็ได้นะคะ ที่นี่ก็ดีเลยรอบกองไฟเนี่ย
ใกล้ๆเนาะ
ขอเถอะปีเนี้ย
ไม่ไกลเลยเนาะ
นี่โอดีได้นี่เล่นน้ำได้ด้วย
ก็ใช่ไงคะ
เออ
เนี่ยถ้ามีน้ำใช่เลยเนี่ย
ใกล้ๆเลยอ่ะ
โอ้โอดี
โอ้ยอยู่ดารา
เจ้าของร้านจะเป็นเด็กวัยรุ่น
เดี๋ยวทำทรัพยากรบุคคลนะคะ
นี่นะคะ วันนี้เรามารีวิวร้านไกลมากๆเลยค่ะทุกคน แต่ว่ามาถึงแล้วก็จะว้าวนะคะ ชื่อว่ายูดาราคาเฟ่จ้า เดินทางมาไกลนิดนึงนะคะ ว้าว บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในนะคะ ว้าว ยูดารา ยูดารา อืม มีโซนโน้นด้วยนะคะ แล้วก็มีโซนนี้ด้วยนะคะ
เปลี่ยนที่เหรอ
จุดสั่งออเดอร์
ไปสั่งได้แล้วค่อยมานั่ง
มีน้ำมันนะ
ยูดาราไม่ใช่วังนะคะ เมื่อมีพระอาจารย์ที่เราเคารพให้พรบอกว่าที่นี่เหมือนวังจังเลย เราจึงนำคำว่าวังมาใช้เสริมความเป็นสิริมงคล เชิญสั่งออเดอร์ที่วังจ้า ไปนะจ๊ะ เราไปสั่งที่วังนะจ๊ะ
ปังว่ามึงพาไปเที่ยวบ้าง
อ๋อ
อ้าว นี่เลย
ถ่ายวิดีโอหน่อยนะคะ
ได้ครับผม
เจ้าของร้านอยู่ไหมอะ
ตอนนี้ยังไม่อยู่ครับ
อืม
จะเกี่ยวกับ
ว้าว และนี่ก็คือเป็น สโลบาร์อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้ เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
อ่าเปิดสิบโมงปิดหนึ่งทุ่มครับ
ปิดหนึ่งทุ่มนะคะ ปิดปรับปรุงครัวปกติจะมีอาหารด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมอ่าแต่ในช่วงนี้เราจะรับแค่ลูกค้าที่แบบสั่งจองล่วงหน้ามาแบบหนึ่งถึงสองวันแล้วก็เป็นกลุ่มใหญ่แบบสิบท่านถึงสิบห้าท่านขึ้นไปแล้วก็เป็นงานเลี้ยงครับผมถ้าแบบ walk in เข้ามาเรายังไม่ได้ขายอาหารครับผม
อ๋อ
ใช่ครับผม
โอเคเลย
จะเปิดเป็นครัวแค่แบบสั่งจองล่วงหน้ามาครับผมอืม
อ๋อถ้าจะกินต้องจองนะคะทุกคน
ใช่ครับผม
แล้วก็นี่เลยค่ะ อุ๊ย นี่ต้องขายแพ็กเกจนี้ไปฝาก ไปฝากน้อง น้องเลยนะ น้องปุ๊กกันเนี่ย เห็นไหม เขาทำแค่นี้เอง น้องปุ๊ก นี่ไง
เอา อันนี้นะคะ
ตัวไหนครับ
นี่
ซื้อไปให้น้องกิน
เป็นบลูเบอร์รี่ครีมชีสนะครับ
อุ๊ย
ค่ะ
คืออะไรอ่ะ น่ากินจังเลย
ทานที่ร้านค่ะ
ได้ครับ
น่ากินจังเลย
เท่าไหร่อะคะ
ถุงละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ
ทำงาน
อืม
อะไรนะครับ
มีครัวซองด้วยเค้กให้ด้วยนะคะ
แนะนำผม ถ้าเป็นล็อตใหม่ก็
ปูปลาน้ำเปล่าดีกว่าพี่ปูปลาจะกินเค้ก
ริบ ดูดารา
ใช่ไหม
เขากำลังกินน้ำข้างนอกมาอยู่
อืม
เอาอันนี้ด้วยชิ้นหนึ่ง
เป็นคนกินกล้วยแล้วเหม็นหัว
เป็นเพลงคอซองหนึ่ง
สี่สองชิ้นจะปลูกต้นมะพร้าวตรงทางเข้าไปในสวนเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันนั่นๆกันเด้อ
อุ้ยดูสิ โห
มีห้อยขานะครับ
อุ้ยอุ้ยมีห้อยขาเหรอ เออเออเออเดี๋ยวไปดู อันนี้ก็คือเป็นห้องแยกใช่ไหม
ใช่ใช่เป็น
ห้องแยกต่างหาก เป็นห้องจัดเลี้ยง เป็นห้องแบบอยากต้องการ private ก็มาตรงนี้ได้นะคะ อุ้ย มุมนี้ดีมากเลยน้องปลาดูสิ ถ่ายไว้ถ่ายไว้ มุมไหนที่แบบ เฮ้ยเราออกมาทางนี้ก็ได้ อุ้ย อุ้ยน้องปลานี่โอเคเลย นี่นี่มะพร้าวตรงนี้
อ๋อนี่ไงที่เขาตัดขายเมื่อกี้ปะ
อ้าวเหรอ
นี่มันมีขายมะพร้าวด้วยพี่ปู
<laughs> เขาตัดที่นี่ขายเลยใช่ไหม
ฉันอยากได้แบบ
เฮ้ยปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะน้องปลา
ใช่ใช่ ขายไปฝาก
น้องปลาต้องพาโจมาดู
สามีเอ้ยต้องพาเขามาดูอ่ะเขาเป็นช่างนี่นี่อยากทำแบบนี้
ก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขา เขาขายก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขา
แพนอันนี้ช่าง
อ๋อ ต้องพาเขาปุ้นเขาปั้นมาเที่ยว มีแพด้วย บรรยากาศดีจังเลยค่ะทุกคน แล้วก็มีเป็นในส่วนของบึงธรรมชาตินะคะ ดีมากๆเลย